กราบสบายดีกราบสบายดีเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวหมาน ชาแนล อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ <coughs> เป็นมื้อที่สองเนาะหลังจากอ่าได้ ลุกจากไข่มาพี่น้องมาลุยงานเนาะกะเฮือน บ่าวหมานนั่นเองเนาะกะ มื้อนี้ก็มีลุงมาซอยพี่น้องกะ ขอบคุญขอบคุณเนาะ เพิ่น ตอกตอกจุบเดียว พี่น้องก็มามื้อนี้ก็เสียงก็ยัง <coughs> ยังบ่ค่อยดีอยู่พี่น้องแต่ก็อยากมาเฮ็ดเวียกเนาะ อ่ามื้อนี้ก็อุ้ย ก็มาได้ ขึ้นอ่า วงเยี่ยมพี่น้อง อ่าเอาง่ายคือแบบภาษาบ้านเฮาเนาะวงกบนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะอ่าเฮาใส่ห้องละ อ่าสองป้องสองป้องเนาะให้พี่น้องเบิ่งให้แบบ เอาเฮามักแบบนี้พี่น้องเลย เอาเป็นห้องละสองป้องสองป้องเนาะไป หาก็ได้อยู่ สามห้องพี่น้องเป็นหกป้องเนาะ อ่าก็ยังอยู่ สิบสองป้องเนาะ ยังยังเหลืออยู่สิบสองวงแต่เฮาก็ อ่าสิพยายามใส่ ให้มันเบิดพี่น้องก็ นี่พี่น้อง อากาศบ่ค่อยดีปานใดพี่น้องสุขภาพก็ อ่า เพิ่งลุกจากไข้มาเนาะโอ้ยพี่น้อง ไข้ก็นอนสามมื้ออ่าสี่มื้อห้ามื้อพี่น้อง ไข้ก็โอ้เป็น เบิดครอบครัวพี่น้องปาโต นอนไอเฮา ให้ กันฟัง พุ่มพำพุ่มพำอยู่พี่น้อง อ่าไปไปเบิ่งว่า เฮ็ดไปฮอดไสแล้วพี่น้องเนาะก็ นี่พี่น้อง อืม มักแบบนี้พี่น้องก็เลย อ่าเอาแบบนี้เนาะ อ่าวงกบ แมตสิบพี่น้องก็ ว่าสิเอาแมตซาวก็มาแทกเบิ่ง อ่าเฮือนเจ้าของก็ มันคือสิยาวเกินไปเนาะก็เลยเอาแมตสิบ อ่าพอดีงามแมตสิบพี่น้องแบบนี้เนาะอ่าเพื่อเทคานขึ้น คานทับวงกบพี่น้อง นี่ก็ มาเฮ็ดเวียกเลยเด้อทางเอื้อยอ้ายเพิ่นก็ ลุงนำเนาะลุงใจดีเพิ่นแล้วก็ทางเอื้อยบิ่ง อ่าอ้ายเพชรมื้อนี้ก็ <coughs> ไปสั่งปูน สั่งทรายบ่มาเพิ่นก็ อ่าเพิ่นว่าฝนตกฝนตกเพิ่นก็เลยโอ้ยบ่ได้ไปดอกบ่าวเอ้ยเพิ่นว่า เอาเป็น มื้อใหม่ซะเพิ่นว่า ปูนก็เหลืออยู่ ครึ่งสอบเนาะ ปูนก็ เหลืออยู่ครึ่งสอบพี่น้องถ้า บ่มามื้ออื่นคือว่า เราก็สิหยุดแหละปูนเบิดเนาะ ปูนเหลืออยู่ครึ่งสอบ อ่าสิก่อได้อยู่ หาเที่ยงมื้ออื่นพี่น้องก็ถ้าเพิ่น บ่มาในรอบ เช้ารอบหยังก็สิได้หยุดเนาะ อ่ามาเบิ่งลุงเพิ่นเฮ็ดหยัง ขูดขี้ดินขวกขวกขวกอยู่ อืม อืมเนี่ย อืม ได้พอประมาณนี้ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะเฮ็ดสองคน อ่าตั้งวงกบนี่ยากเนาะลุงเนาะเนาะ <laughs> สามสิได้แต่ละอันละอันเพราะว่ามัน ตั้งคู่เนาะแต่แม่นเอาแบบเป็น บานคู่สองอันคือสิง่ายกว่านี้ อันนี้มันแบบ เฮ็ดยากอีหลีพี่น้องต้อง พยายามค่อย ปอกแป๊กปอกแป๊กไปเรื่อยเนาะ ก็ได้ ละเอียดแน่ก็บ่ปานใดเนาะบ่ค่อยละเอียดปานใดเนาะเพราะว่า มันตั้งยากอีหลีเหรอวงกบแบบมันป้องเดียวเลย อืม ตั้งได้ส่ำนี้พี่น้องโอ้ก็ ถือว่ายากแรง ยากแรงอีหลี อืม ข้าวก็เริ่มออกแล้วเด้อพี่น้อง เริ่มออกแล้วข้าวก็ได้เขียว อ่ามันเป็นเดือนสิบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดือนแปดสองหนเพิ่นว่าเดือนมัน เดือนแปดทับกันเพิ่นว่าห้องเดือนแปดสองหน อืม <coughs> เฮ็ดประมาณนี้ก็มื้ออื่นก็ สิได้ อ่าเอาทั้งข้างก่อน เนาะ ถ้าได้เฮ็ดก็สิเอาทั้งข้างก่อน ทั้งหน้าเอาไว้ทีหลังทางหน้า เอาไว้ทั้งข้างก่อนสองข้างก่อนให้มันเรียบร้อยทั้งสองข้างก่อน อืม อืม ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะบรรยากาศก็ สี่โมงปลายๆสิฮอดห้าโมงแล้วพี่น้อง อ่าเห็นบ่เพิ่น จูงจูงควายกินหญ้าอยู่เดี๋ยวสีซูมให้พี่น้องเบิ่งเนาะทางบนเนาะ โอ้โหเดี๋ยวสีซูมพี่น้องเบิ่ง นะพี่น้อง เพิ่นจูงควายกินหญ้านะทางนั้น อืม เห็นเนาะพี่น้อง อ่าเพิ่นจูงควายกินหญ้าอยู่ อ่า ประมาณนี้พี่น้อง บรรยากาศกะ ทุ่งนาเนาะที่ทุ่งนา อ่า ใกล้แล้วพี่น้องค่อยๆเฮ็ดไปเนาะ ก็ขอบคุญขอบคุณเนาะทางอ่า อ่าลุงใจดีเพิ่นเนาะที่ได้มาอ่า มอบเงินให้หลายอย่างเนาะมาซื้อนั่นซื้อนี่ก็ ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อแล้วก็ บ่ว่าจะเป็นทางเอื้อย บิ่งแล้วก็อ้ายเพชรเนิบเพิ่นเนาะที่มาได้ ช่วยเหลือน้องแล้วก็ สุขุสุคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องก็ ขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะ อ่าสิลืมบ่ได้ก็ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น อ่า เพิ่นมามอบเงินให้หลายเทื่อแล้วก็ขอบคุญขอบคุณเพิ่นว่าเอาไว้ซื้ออุปกรณ์เด้อ ซื้อเครื่องใช้เครื่องสอยเครื่อง ซื้ออยู่ซื้อกินเพิ่นว่าก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะ อ่าทางลุงใจดีเพิ่น ทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทางอ้ายเพชรแล้วก็เอื้อยวิ่งเพิ่นเนาะทาง อ่าหลายคนหลายคนมาเป็นกำลังใจให้บ่าวก็ขอบคุญขอบคุณเนาะทุกกำลังใจพี่น้องก็ อ่า วาจาใดก็บ่ บ่ถูกหูถูกหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อก็ เรียนรู้กันไปเนาะพี่น้องเนาะก็ เว้าเก่งแหน่บ่เก่งแหน่ก็ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษ ที่เว้าจาบ่ถูกบ่ต้องก็ขอโทษขออภัยไว้ หม้องนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ คงบ่ว่ากันเนาะเราก็ ช่องยังบ่เก่งแหน่เว้ายังบ่อ่า คือช่องใหญ่เพิ่นเนาะก็ บ่ว่ากันพี่น้องก็ ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอัปเดตล่าสุดพี่น้องมื้อนี้วันที่เท่าไหร่เนาะวันนี้ อ่าแต่มื้อนี้วันที่เท่าไหร่นะลุงมื้อนี้ วันที่ยี่สิบแปดบ่แม่นบ่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนาะประมาณนี้เนาะ ประมาณที่ยี่สิบแปดพี่น้องก็ เนาะใกล้สิสิ้นเดือนแล้วก็ นักเรียนเข้าเรียบร้อยเห็นเมื่อเช้านี้เห็นเด็กน้อยเข้าโรงเรียนในเช้านี้เนาะ เออ อืมพี่น้อง บรรยากาศข้างทุ่งนานี่แหละเฮือนประมาณเนาะก็ สิประมาณนี้พี่น้อง อ่า อ่าก็ โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับที่นี่ก็ อ่าขอบบุญขอบคุณเนาะ ทาง ผู้ใหญ่ใจดีหลายหลายเลยก็เอื้อย อ้ายสุขุสุคนเนาะ ที่มามอบเงินให้มาช่วยเหลือของอ่าช่างหมานก็ขอบบุญขอบคุณเนาะ อ่าถ้ามีโอกาสสิได้ ตอบบุญแทนคุณเด้อ ถ้ามีโอกาสเนาะตอนนี้ก็ อ่ายัง สู้อยู่ <laughs> เฮ็ดเรือนไปก่อนพี่น้องก็ยัง ภาระเต็มมือพี่น้องก็เฮาก็ บ่ค่อยมีปานใดเนาะก็ขอบคุญขอบคุณทั้ง อ่าสุขุสุคนที่มาซอย สร้างบ้านก็ขอบใจหลายๆสุขุสุคนเนาะสำหรับคลิปนี้ไปเลยเด้อพี่น้องบ๊ายบายสุขุสุคนเนาะสบายดี